สวัสดีครับ ผมใจสิงห์ ศิษย์นายกพันศักดิ์ครับ ไฟต์แรกก็ตื่นเต้น ไฟต์นี้ก็ตื่นเต้น ก็ตื่นเต้นทุกไฟต์ครับ ดีใจครับที่ได้รับโบนัสครับ ไม่คิดว่าจะได้เหมือนกันครับ ชกมวยมาทั้งชีวิตผมยังไม่ได้เลยครับ 700,000 ครับ ผมวางแผนกับเทรนเนอร์มาเรียบร้อยครับว่าเราจะเวลาเขาเข้ามาเราจะเคลียร์ขาหน้าก่อน แล้วก็ ลองเตะเข้าไป ผมลองเตะแล้วทีหรือสองทีนะครับ เขาไม่บังครับ แข้งซ้ายเขาไม่บังเลยเขารับ คนนี้เขาจังหวะเขาจะก้าวมาต่อยผมก็ตวัดขึ้นบนครับ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ไวครับ ก็ ขอขอบคุณบอสชาตรีก่อนเลยครับอันดับแรก แล้วก็เสี่ยสมหมาย แล้วก็ ทีมงานกลุ่มพลังใหม่ครับ ที่ให้โอกาสผมมา ได้ต่อย ONE Lumpinee ขอบคุณครอบครัวที่อยู่เคียงข้างผมตลอด ขอบคุณคนรักผม แฟนผมครับ ผมไปต่อยทุกไฟต์ขับรถนวดอะไรให้ผมเองหมด แล้วก็ วันนี้ผมทำได้แล้ว ที่ผมต่อสู้มาตั้งแต่เด็ก ผมดิ้นรน ผมท้อแต่ว่าผมไม่อยากให้ครอบครัวหรือว่า คนข้างหลังผมลำบาก ผมทำทุกอย่าง ให้คนข้างหลังผมสบาย แต่ผมลำบากได้ไม่เป็นไรวันนี้ผมทำได้แล้ว ผม ก็ขอขอบคุณ ที่ว่าอยู่เคียงข้างผม แล้วก็อันนี้ผมให้กำลังใจผมตลอด แล้วก็ขอบคุณแฟนมวยแฟนคลับ ที่ว่าติดตามผมก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมในทุกๆไฟต์ครับ ผมจะทำผลงานให้ดีที่สุดทุกๆไฟต์ จะตั้งใจซ้อม จะตั้งใจโชว์ฟอร์มให้ดีครับ ขอบคุณครับ